โรงเรียนบ้านวังยาว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบึงกาฬ ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลวังชมพู อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2500 ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านวังยาว บริหารงานโดยนายกว้างเสียงลำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังยาว มีข้าราชการครูสายผู้สอนจำนวน 13 คน ลูกจ้างประจำ 1 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน รวมบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 17 คน มีการจัดการศึกษาโดยเปิดทำการเรียนการสอนในชั้นอนุบาล ชั้นประถมศึกษา และชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีห้องเรียนรวม 11 ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการจำนวน 3 ห้อง มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 165 คน มีอาคารเรียน 3 หลัง อาคารอเนกประสงค์จำนวน 1 หลัง คำขวัญของโรงเรียนคือ เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำชุมชน โดยมีการดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนบ้านวังยาว มุ่งพัฒนาการจัดการศึกษา ให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บุคลากรมีคุณภาพ การจัดการมีศักยภาพ สู่มาตรฐานตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยความร่วมมือจากทุกส่วนในชุมชน โรงเรียนบ้านวังยาว มีเป้าหมายในการพัฒนาโรงเรียน โดยมีการจัดทำแผนพัฒนา ซึ่งจัดทำจากการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้อง ให้มีแนวทางในการปฏิบัติในทิศทางเดียวกัน มีการปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียนให้ร่มรื่น สวยงาม มีความปลอดภัย และเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน มีห้องสุขาที่สะอาด เพียงพอกับจำนวนนักเรียน ถูกสุขลักษณะ ภายใต้การบริหารงานของนายกว้างเสียงล้ำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังยาว ที่เป็นนักพัฒนา มีภาวะผู้นำทางวิชาการและด้านการบริหาร โดยบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล และประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้ใต้บังคับบัญชา จนได้รับความไว้วางใจ ให้เป็นวิทยากรด้านคุณธรรมจริยธรรม และเป็นที่ยอมรับในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ในการจัดการเรียนรู้ ได้จัดบรรยากาศห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ห้องสมุด ให้เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน พร้อมกับปรับปรุงสื่อการเรียนการสอน นวัตกรรม ให้มีความหลากหลาย และมีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนอยู่เสมอ โดยนำเอาเทคโนโลยีมาช่วยในการส่งเสริมการจัดทำสื่อการเรียนการสอน และนวัตกรรมที่ทันสมัย พร้อมกับส่งเสริมให้มีโครงงานอาชีพ จากภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น ยางพารา การเพาะเห็ด แปลงนาสาธิต การทำดอกไม้จันทน์ เป็นต้น เพื่อเสริมสร้างรายได้ระหว่างเรียนของผู้เรียน และเป็นการพัฒนาวิชาชีพ เพื่อเป็นแนวทางอาชีพหลังจบการศึกษา โรงเรียนบ้านวังยาว ได้มีการปลูกฝังนิสัยที่ดีของนักเรียน โดยผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี เป็นการฝึกระเบียบวินัย ความเสียสละ ความอดทน โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ซึ่งทางโรงเรียนได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีการศึกษา โดยมีพระวิทยากรที่มีความชำนาญในการอบรมด้านคุณธรรมจริยธรรม มาทำการอบรมณวัดสุทธาวิไล โดยมีคณะครูเป็นผู้ช่วยวิทยากร และได้รับความอนุเคราะห์จากทางวัฒนธรรมจังหวัดบึงกาฬ ได้มาช่วยอบรมมารยาทไทยที่ถูกต้อง ให้สมกับเอกลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า ไหว้งามตามมารยาทไทย และได้รับความร่วมมือจากเจ้าอาวาสวัดสุทธาวิไล และชุมชนบ้านวังยาว วังชมพู และบ้านสร้างคำเป็นอย่างดี กิจกรรมฝึกนิสัย 5 ห้องชีวิต โดยคณะครูได้นำความรู้ที่ได้รับจากการฝึกอบรมครูดีศรีตำบล มาถ่ายทอดให้กับผู้เรียน เพื่อเป็นแนวทางในการดำรงชีวิต นอกจากจะถ่ายทอดให้กับผู้เรียนแล้ว ทางโรงเรียน ยังได้ทำการถ่ายทอดไปยังผู้ปกครองนักเรียน ชุมชนในเขตบริการ ของโรงเรียนบ้านวังยาว และได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยมจากชุมชน ทางโรงเรียน ได้มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนทำความดี โดยมีการบันทึกลงในสมุดบันทึกความดี ทุกวันหรือทุกครั้ง ที่ได้ทำความดี โดยยึดหลักคุณธรรมนำความรู้ พัฒนาให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีปัญญา และมีความสุข ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน และผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือคะแนนโอเน็ต ในแต่ละปีที่ผ่านมา มีคะแนนพัฒนาอยู่ในระดับผ่านเกณฑ์มาตรฐาน ของสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา และเกิดผลงานของครูและนักเรียนดังนี้ รางวัลเหรียญทองสวดมนต์แปลระดับมัธยมศึกษา ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การแข่งขันเอแมทในงานมหกรรมวิชาการระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับรางวัลเหรียญทองการสร้างเว็บไซต์ประเภท Web Editor ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเหรียญทองการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเหรียญทองการแต่งบทร้อยกรองระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เข้าร่วมโครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า ทั้งระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา เข้าร่วมสอบธรรมะสนามหลวง สอบผ่านนักธรรมชั้นตรีจำนวน 49 คน นักธรรมชั้นโทจำนวน 6 คน และนักธรรมชั้นเอกจำนวน 5 คน โรงเรียนบ้านวังยาว จะมุ่งพัฒนาโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ให้สมกับ
โรงเรียนดีสีตำบลนโยบายกระทรวงศึกษา
การได้รับความไว้วางใจ จากชุมชน ที่นำบุตรหลานมาศึกษาเล่าเรียน
โดยยึดหลักองค์พระสัมมา
และรับการพัฒนา ให้เป็นกำลังที่ดีของชาติที่ดีในอนาคต
ชาติไทยพัฒนาพัฒนาชาติไทย
พร้อมกับ ได้นำเอาความรู้ มาพัฒนาท้องถิ่น สังคม และประเทศชาติ
ไทยชาติไทยเจริญ
ต่อไป
ชาติไทยเจริญ